มาแล้วตอนนี้ ดูท่านี่ไม่ง่ายเลยนะครับ ก็รู้เนี่ยพลัง นี่ นี่ครับคู่กันเลยครับ นี่ มืดมากเลยของพี่ป๋อเรา ไม่ค่อยเห็นนะพี่ป๋อเราเปิดแสงน้อยไปหน่อย อืม <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งทางแล้วตรงนั้นโอ้โหโหดมาก ตอนนี้เราก็นั่งจนขาชาหมดแล้วนะตอนนี้ วันนี้เรากะว่าจะมาเที่ยวผาตัดนะครับตอนนี้ไม่ต้องเที่ยวแล้วถ่ายอย่างเดียวครับ <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเข้ามาเป็นสิบคัน จะรอดไหมเนี่ยเอาอยู่ในที่เก่า โอ้มันมาก น้ำมันหมดก็คราวนี้แหละ ไม่ขึ้นเลย โหดมากไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้ย อืม อืมยังยังอยู่ โอ้โหดมาก ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม ทำได้ ยอมจำนนแล้วหรือเปล่าครับนี่ ยอมไม่ยอมไม่รู้นะแต่พี่ยอมแล้วนะครับพี่ พี่นะครับเดินอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้ครับเปลี่ยนลายใหม่ ลายเก่าโอ้ โหดมาก เลื่อนไม่เลื่อนเอาเปลี่ยนลายไม่ใช่เปลี่ยนลายครับยูเทิร์นกลับก่อน <laughs> มากลับก่อนก็ได้มา เดี๋ยวให้พี่ๆเขาขึ้นมาก่อน มาเลย <laughs> มาเลยมาเลย นี่ครับตอนนี้ลงกลับก่อน อืมต้อง บอกต้องบอกว่ายังไม่ยอมแพ้นะครับแต่ว่า แค่ถอยหลังไปตั้งหลักก่อนนะอืม ตั้งหลักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่